สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตามีของเล่นใหม่ที่ไปซื้อมาจาก eveandboy นะคะสำหรับ mistine minus pore Concealing Cream เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นครีมพรางรูขุมขนนะคะ คือทาไปแล้วมันจะพรางรูขุมขนเราให้ดูเรียบเนียนเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นแบบ primer ไหม คิดว่าไม่น่าใช่ primer น่าจะอารมณ์แค่เหมือนแบบทากบรูขุมขนไว้ แล้วก็ทารองพื้นแต่งหน้าต่ออะไรอย่างนี้เนอะด้วยความที่ ดิฉันเนี่ยเป็นชนีที่รูขุมขนบนหน้าเนี่ยใหญ่พอๆกับรูสะดือบนหน้าท้องเลยทีเดียว <laughs> ก็เลยชอบที่จะลองอะไรที่แบบว่าปกปิดรูขุมขนก็แกะกันตรงนี้โรนเนาะหอ เป็นกระปุกแบบนี้ พอแกะออกมา เนื้อครีมเป็นแบบนี้สีขาวๆเป็นเนื้อครีมสีขาวอ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเนื้อครีมแบบว่าเหมือนใสๆอะไรอย่างนี้ ซูมชัดไปป่ะก็คือรูขุมขนเนี่ยจะมีช่วงนี้ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ไปไหนอะแล้วก็หน้าแก้มนะคะ ที่เป็นปัญหา เดี๋ยวจะมาลองทากันเนาะหอ ลงเป็นเบาๆก่อนแล้วกันนะ มีสิวด้วย
Passionate from miles away. Passive with the things you say. Passing up on my always, I can't blame you now.
เหมือนมันจะทำให้รูขุมขนดูตื้นขึ้นนะ ลองสังเกตว่าข้างนี้ยังไม่ได้ทาก็จะเห็นรูขุมขนชัดมาก อันนี้ทาแล้วมันก็จะดูเหมือนเบลอเบลอไปอ่ะ มันไม่ได้แบบว่ารูขุมขนหายไปเลย แต่มันดูเบลอไปนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ตาเนี่ยเป็นคนรูขุมขนกว้าง ก็แบบแตะอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกัน แนะนำว่าให้แตะแบบทีละนิดอ่ะ เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นคราบแล้วมันต้องไปล้างหน้า จะวุ่นวายให้ค่อยๆแตะเพิ่มบางๆ เดี๋ยวจะทาทั้งแก้มสองข้างแล้วก็จมูกเลย แล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบรูปให้ดูกันนะคะ
I think we should rule out commitment for now, 'cause we're falling apart.
ตรง จมูกเนี่ยพอแตะลงไปเห็นได้ชัดเลยนะว่ารูขุมขนจากที่มันเป็นรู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 เนี่ยมันดูเรียบขึ้นดูเบลออ่ะมันดูเหมือนมันไปอุดรูขุมขนให้ดูตื้นขึ้นอ่ะ ก็ดูจากรูปนะคะเปรียบเทียบรูปดูเนอะก็สังเกตได้ว่ารูขุมขนมันดูเบลอขึ้นแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าหายแบบไปหมดเลยนะคะรูขุมขนในตาเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้าง เป็นไซส์ที่แบบว่า XL นะคะ คือมันช่วยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเนาะ ถ้าใครที่รูขุมขนไม่กว้างขนาดนี้มันน่าจะเรียบได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยแต่จะต้องแต่งหน้า เดี๋ยวแต่จะลองแต่งหน้าลงรองพื้นแล้วก็อยู่ทั้งวันแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมาเจอกันนะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยงตรง เดี๋ยวสัก6 โมงเย็นเดี๋ยวมาเจอกันว่าไอตัวที่เขาไปแบบทำให้เรียบเนี่ยนะเขาจะอยู่ถึงเย็นไหม เพราะว่าจะเกรงว่ามันจะสวยแค่ตอนนี้หรือเปล่า กลัวว่ามันจะแบบว่าตอนเย็นจะตกร่องหรือว่าจะยังโอเคไหมอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ คือไม่ต้องถึงเย็นนะคะ เมื่อกี้ไปทารองพื้นมารองพื้นเป็นคราบหนักเวอร์ คือแบบ ซูมดูจมูก ตกร่องมากรองพื้นแบบพังมากขนาดว่าใช้แปรงเกลี่ยพยายามให้เนียนที่สุด พังมากบอกเลยดูจมูก เป็นคราบเหมือนแบบเหมือนแต่งหน้าศพอะเหมือนแบบผิวที่ไม่มีการบำรุงแบบไม่รู้ดิ พังมาก เฟลมาก ตอนแรกลงแล้วคือแบบดูเรียบเนียนมาก ตอนนี้คือ พอละก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับทุกคนที่ดูจนจบคลิปคุณก็จะได้รู้ว่ามันอะไรยังไง แต่ถ้าใครที่ดูไม่จบคลิปแล้วไปซื้อก็ก่อนแล้วป้า บ๊ายบาย
Addiction for now.